สาเหตุของเสื้อคลุมแดงมาวันนี้นะครับ ก็มาจากหัวข้อเนี่ยนะครับค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็ง 8-9% ทะลุ 34 บาทต่อดอลลาร์ไปแล้ว แข็งขนาดนี้เพราะอะไร และจะแข็งไปถึงกี่โมงนะครับ คือหัวข้อวันนี้ผมไม่ได้แต่งเองครับ ผมเอามาจาก Twitter ของคนนี้ครับ นะเมื่อวานเนี่ย คุณแบงค์เนี่ยนะครับเขามีการโพสต์ Twitter นะครับเรื่องค่าเงินบาท คนดูตั้ง 1.2 ล้านอ่ะ วิวนะครับ แล้วเขาก็ทำเป็นเทรดใน Twitter นะครับว่าไอ้ค่าเงินบาทเป็นอย่างไรนะครับมีแนวโน้มคิดอย่างไร แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เอามาไลฟ์กันต่อ โดยสุดท้ายเนี่ยก็คุณแบงค์แกก็มองว่าเอ้ย มันเป็น hot money ที่พักระยะสั้นนะครับ ก็คือเงินมันไหลเข้าระยะสั้นจาก hot money อ่ะไปดูการวิเคราะห์ของ Contrarian View กันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกก็คือเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่านะครับประมาณ 5% นะครับนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน ผมได้คาดว่าค่าเงินดอลลาร์จะ rebound บนเงื่อนไขว่าการว่างงานต้องไม่ทะลุ 4.3 วันศุกร์หน้านะครับแล้วก็เชื่อว่าจะไม่ทะลุด้วย เงินบาทเนี่ยแข็งค่าประมาณ 9% จากจุดสูงสุดของปีนี้ ไม่ธรรมดานะประเทศที่เงินแข็ง 9% 10% เนี่ยจริงๆ มันควรจะสะท้อนแบบภาพเงินไหลเข้าเศรษฐกิจดีเนาะความมั่นใจสูงนะอันเนี้ยแข็งมาถึง 9% นะครับโดยเฉพาะที่แข็งจริงจังก็คือตั้งแต่หลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะครับพอไปดูกันนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย เงินบาทเนี่ยก็แข็งค่าไปตามภูมิภาคนะอย่างมาเลเซียก็แข็ง 6% อินโด 5% นะครับก็โดยรวมเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเงินมันแข็งบาทก็คือเกาะไปถ้าช่วงเดือนที่ผ่านมาไม่ได้แบบแข็งกว่าคนอื่นอย่างมีนัยสำคัญเวลาเราดูค่าเงินอะว่ามันแข็งจากปัจจัยพื้นฐานหรือไม่มันต้องดูว่ามันแข็งนำคนอื่น เป็นพิเศษหรือไม่นะครับตลาดเนี่ยนะครับเส้นสีเหลืองนี่คือ dollar index นะแล้วก็บอนด์ยิลด์ตลาดเนี่ยคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย 1-2 ครั้งในเดือนกันยายนดังนั้นถ้าลดแค่ 1 ครั้งคือ 0.25 เนี่ยเราน่าจะได้เห็นภาพของค่าเงินดอลลาร์ rebound เกิดขึ้นได้ถ้าจะลด 0.25 ก็ต้องตัวเลขการว่างงานต้องไม่สูงนั้นมันมาเป็นทอดๆเลยสัปดาห์หน้าวันที่ 6 นะเริ่มต้นด้วยตัวเลขการว่างงานนะถ้าผ่านไปได้พอมาวันที่ 12 ต้องไปลุ้นต่อว่ายุโรปจะ cut rate ไหมซึ่งผมมองว่า cut rate ถ้ายุโรป cut rate เนี่ยนะครับเพราะงานความคาดหวังเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยมันก็ปรับลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วถ้ายุโรป cut rate ใน 12 กันยาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งถ้ายูโรเงินยูโรแข็งเงินดอลลาร์ก็อ่อนได้นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึง 18 กันยายนนะครับถ้าเกิดลดดอกเบี้ยแค่สลึงเดียว เมื่อมองในภาคเทคนิคนะครับเงินดอลลาร์บาทเนี่ยก็อยู่ที่ 33.96 เมื่อวานนี้นะนี่พอลากออกมาเนี่ยก็ RSI ก็อยู่แนวโน้มเอา oversold เมื่อวานเนี่ยคุณแบงก์ก็ ดูภาพเทคนิคต่อให้นะคือถ้าหลุด34เนี่ยอาจจะลงไปได้ไกลเลยแต่ถามว่าคิดว่าอย่างไรนะส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะได้เห็นภาพของเงินบาทเนี่ยกลับไป rebound ซึ่งถ้าเป็นภาพนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยเซ็ตอาจจะมีตันบ้างนะที่เส้น200วันก็ขึ้นมาแล้ว100จุดถ้าเกิดจะมีการพักฐานบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าพลังแห่งนักลงทุนไทยจะเป็นยังไงจะพาเซ็ตแบบไปต่ออีก 50-100 จุดได้เลยไหมนะครับกองทุนที่รับผลกระทบจากบาทแข็งนะก็จะมีเต็มๆเลยก็พวกกองทุนบอนด์นะ KF SIN CFX MU Bond UGIS FX นะครับกระทบปานกลางเนี่ยก็คือที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์นะครับแล้วก็กระทบน้อยก็คือที่ลงทุนในภูมิภาคเอเชียหรือทองคำเพราะว่าเวลาลงทุนในภูมิภาคเอเชียเงินเอเชียเนี่ยมันแข็งไปกับบาทมันก็เลยได้รับผลกระทบน้อยนะครับราคาตราสารหนี้เนี่ยอย่าง MU Bond เนี่ยที่อยู่ในคอของเราเนี่ยตั้งแต่ bottom เนี่ยรอบนี้ขึ้นไป 6% แต่พอไปเจอเงินบาทเขาแข็งมามากกว่าราคาบอนด์ที่เพิ่มขึ้นเรียกได้ว่ามุมมองของตราสารหนี้ถูกแต่มุมมองของค่าเงินบาทผิดคำถามต่อไปคือเอายังไงนะอ่ะก่อนจะไปตรงนั้นดัชนีหุ้นโลกตอนนี้เข้าใกล้ all time high และล่าสุดนะครับUBS Goldman Sachs ก็ออกมาเพิ่มประมาณการด้วยแผนการลงทุนเนี่ยทั้งงบ NVIDIA ตัวเลขการว่างงานการประชุมเฟดเชื่อว่าจะเป็นปัจจัยบวกที่จะเกิดขึ้นแล้วหลังประชุมเฟดเนี่ยคิดว่าตลาดก็จะ all time high เช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็น Goldman Sachs เขาบอกจะ all time high ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้เลยก่อนประชุมเฟดนะ all time high เมื่อไหร่นะ S&P 5,900 นะครับ เมื่อไหร่เนี่ยก็เตรียมขายทำกำไรหุ้นเติบโตเพราะเชื่อว่าความผันผวนเนี่ย น่าจะมีก่อนการเลือกตั้งสหรัฐอีกครั้งถ้าคุณกามาลาแฮร์ริสมาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าจะมีเรื่องของการเก็บภาษีนิติบุคคลตามมาด้วยนะครับสรุปนะครับมีคำถามที่ถามอย่างต่อเนื่องมี MU Bond มี KF SIN CFX มี UGIS FX แนะนำซื้อถือหรือขาย1นะครับเงินบาทแข็งค่าตามทิศทางสกุลเอเชีย2เงินดอลลาร์น่าจะกลับมาแข็งหากการว่างงานออกมาน้อยกว่า 4.3 วันศุกร์หน้ารู้กัน 3 คาดนะครับ ECB ธนาคารกลางยุโรปลดดอกเบี้ย12 กันยาผลักดันให้ยูโรอ่อนค่าได้ และคาดเฟดจะลดดอกเบี้ย1สลึงด้วยโทนที่บอกว่าไม่ถดถอยเงินดอลลาร์ก็น่าจะแข็งค่าได้ดังนั้นท่านที่มีกองตราสารหนี้นะครับที่ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินมุมมองตอนนี้แนะนำให้ถือ นะครับหรือถ้าเกิดเห็นว่าเงินบาทเนี่ยน่าจะกลับมาอ่อนค่า สามารถสะสมเพิ่มได้มันจะมีกองทุนแบบคล้ายๆกันนะคือตอนนี้มีนักลงทุนทั้งมีจริงๆเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะรายใหญ่ รายหนึ่งเลยของ Finnomena ก็มีพูดคุยกับทาง advisor ของเราอยู่ว่าแบบเริ่มสนใจ อยากจะลงทุนเอ๊ะมันมีไหมกองทุนตราสารหนี้สหรัฐแบบระยะสั้นนะไม่ต้องเป็นระยะยาว แล้วก็ไม่ต้องไปปิดความเสี่ยง FX risk หรือค่าเงินบาทก็จะมีกองทุนอย่าง ABG Fix นะทุกคนที่ตอนขาขึ้นเห็นไหมครับที่บาทอ่อนค่าเนี่ยมันก็ขึ้นไป 10% นะ ตอนที่ลงมารอบนี้ก็ ช่วงที่บาทแข็งเนี่ยลงมาประมาณ 6% นะครับกองทุนเนี่ยมันเคลื่อนไหวตามค่าเงินบาทเพราะว่าเขาลงในตราสารหนี้สหรัฐระยะสั้นตอนนี้ก็เริ่มมีคนสนใจเพราะว่าเริ่มมีหลายคนคิดเหมือนกันว่าแหมบาทมันจะแข็งไปกว่านี้ได้สักเท่าไหร่นะกองทุนอย่าง ABG Fix เนี่ยก็เป็นกองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับโดยที่ Aberdeen Short Date นะเห็นไหมตราสารหนี้ระยะสั้น Enhanced Income นะกองทุนแม่ของ ABG Fix เนี่ยผลตอบแทนเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยมนะครับความเสี่ยงเนี่ยต่ำนะเป็นสกุลดอลลาร์ยิวประมาณ 5.7% นะครับแล้วก็ duration อายุเฉลี่ยกองทุน 1.28 ในแง่ของเฉลี่ยค่าเฉลี่ย credit rating อยู่ที่ระดับ A นะครับก็เป็นกองทุนหนึ่งที่ยังไม่ได้เป็น call นะเมื่อเช้าเนี่ยผมคิดแล้วคิดอีกนะถ้าเรา take view นะเป็น FundTalk Contrarian View ก่อนถ้าเรา take view มุมมองเงินบาทจะกลับมาอ่อนค่าหลังจากแข็งค่าไปแล้วถึง 9% แนะนำซื้อ ABG Fix -A โดย FundTalk Contrarian Call ขอรออีกนิดนึง confirm ตัวเลขการว่างงานที่ประกาศศุกร์ 6 กันยาสัปดาห์หน้านะเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะแบบ ชัวร์ make sure ตัวนี้มันวิเคราะห์ยากจริงๆแล้วก็วิเคราะห์ไปจนสุดและคิดว่าไม่น่าเกิน 4.3 แต่ขอดูจริงๆว่ามันไม่เกินเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันไม่ได้วิ่งเร็วแบบเร็วปี๊ดขนาดนั้นนะเราพอรอได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะ take view เลยนะครับว่าคิดว่าน่าจะอ่อนค่ามันแข็งมาแล้วตั้งเกือบ 10% เนี่ยก็ ABG Fix นะครับหรือว่าถ้าเป็นกองทุนอื่นๆนะเมื่อเช้าเนี่ยผมถามทีม Investment ให้สดๆเลยก็จะมีอย่าง TUS Fix ก็จะคล้ายๆกันหรือ SCB FST นะครับแต่ว่ากองที่แบบ fund size ใหญ่หน่อยแล้วก็ยอดนิยมนะเวลาจะ take view เงินบาทเนี่ยก็จะเป็น ABG Fix -A นะครับไปดูกันที่ Contrarian Call นะผม Spotlight ไว้ก่อน ABG Fix นะผมขอรอหลังวันศุกร์หน้าคุณผู้ชมล่ะเอายังไง ใครซื้อเลยอ่ะพิมพ์ซื้อเลยนะครับ ใครรอพิมพ์รอนะครับสำหรับ ABG Fix -A หลังจากฟังการวิเคราะห์ในครั้งนี้แล้วนะคุณปั๊บรู้ไหมผมเพิ่งฟัง UX Research ของ Finnomena มา เขาบอกว่าบน Finnomena เนี่ยมีผู้ติดตามแพลตฟอร์มอยู่2ชนิดหลักๆชนิดที่1คือชื่อว่า
ครับ
Mindful Investor ก็คือเป็นนักลงทุนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญการวางแผนเป็นเรื่องสำคัญจะทำยังไงล่ะการศึกษาลูกการเกษียณต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ใช่ไหมอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดคือที่ติดตาม Finnomena คุณปั๊บคือ Passionate Investor คือคนที่ชื่นชอบเรื่องการลงทุนนะแล้วก็กลุ่ม Passionate เนี่ยจะต่างกับกลุ่ม Mindful Mindful เนี่ยคือจะลงทุนตามคำแนะนำส่วนกลุ่ม Passionate เนี่ย มักจะฟัง Finnomena แต่ไม่เชื่อ Finnomena ฟังเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแล้วก็เลือกตัดสินใจเองนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ้ยวันเนี้ย
ครับ
มีใครคิดว่ารอหรือมีใครคิดว่า ซื้อเลยสำหรับการมองว่าเงินบาทจะกลับมาอ่อนค่านะครับผมสุดท้ายนะครับไปดู FundTalk Conference Call นะ Strong Buy ของเราก็อยู่ที่ตัวกลุ่ม Tech นะ Megatrend AI D Innotech นะครับแล้วก็ Dao Korea EQ นะต้อง rebound สิแล้วก็ Spotlight ที่ ABG Fix นะครับ FundTalk Conference Call เนี่ยถ้าเป็นกลุ่ม Tech ก็ rebound ขึ้นมาตัวอื่นๆเนี่ยถ้าตัว MU Bond เนี่ยลบอยู่ 2.48% นับตั้งแต่ call นะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยไปซื้อในจุดที่อาจจะสูงกว่านี้นิดนึงตอนที่มันขึ้นมาแรกๆตอนหลังจาก call นะครับตัว Dao Korea EQ เนี่ยตอนนี้กลับมา flat อยู่ที่ par ตัว Clean Energy น่าจะกลับมาบวกนะผมเห็น 2 วันนี้บวกมา 2-3% นะครับตัว FundTalk Contrarian Portfolio นะครับก็บวกประมาณสักเกือบๆ 6% อันนี้เน็ตค่า fee ทุกอย่างนะครับนับตั้งแต่ช่วง 18 มกราคมที่ผ่านมาครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของ FundTalk The Contrarian นะครับมองขาดทุกโอกาสการลงทุนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันต่อเลยนะครับกับโพลที่เราเปิดไว้ในช่วงต้นรายการคุณผู้ชมที่ดูรายการ Morning Brief คิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ในเดือนกันยายนนี้นะครับก็มีคนมาร่วมโหวตกันประมาณ800ท่านครับส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 90% นะครับเชื่อว่าจะลดประมาณ25 basis point แล้วก็ส่วนน้อยประมาณ 10% คิดว่าลด50 basis point ครับพี่เจษก็ มองส่วนใหญ่น่าจะ อยู่ในฝั่งที่ยังคงระมัดระวังอยู่นะครับไม่ได้โดวิชมากไม่ได้ลดถึง50 basis point ลดแค่ประมาณ25 basis point เท่านั้นครับพี่เจษ
ถ้ามองแบบนี้แสดงว่าไม่ได้มองว่า ไอตัว unemployment สัปดาห์หน้าจะออกมาระเบิด เพราะว่าถ้า
ครับ
unemployment ออกมากระชากขึ้นเนี่ยเฟดอาจจะลด50ได้เลยในรอบนี้ ถ้ามองกันแบบนี้ดอลลาร์จะแข็งบาทควรจะอ่อน ถ้าสมมติว่ามันออกมาตามนี้จริงๆนะครับซึ่งเนี่ยใน 2-3 อาทิตย์เนี้ยเข้มข้นจริงๆต้องดู Morning Brief ทุกวันนะเพราะว่าเนื้อหาตรงนี้ตั้งแต่
อืม
NVIDIA นะครับการว่างงาน ECB ต่อด้วยเฟดเนี่ยโอ้โหแต่ละจุดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับภาวะการลงทุนในช่วงปลายไตรมาส 3 แบบนี้
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน